นายพิสิทธิ์พิพัฒน์วิไลกุลกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองอุตสาหกรรมอุดรธานีจำกัด ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าของนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีค่ะว่าภาพรวมขณะนี้แล้วเสร็จไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นิคมแบ่งออกเป็น สอง เฟส เฟสที่ หนึ่ง ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ไร่ และเฟสที่ สอง ประมาณ หนึ่งพัน ไร่ เฟสหนึ่ง ไม่เกินกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะแล้วเสร็จสมบูรณ์ สถานีไฟฟ้าย่อย ขณะนี้มีความพร้อมที่จะจ่ายกระแสไฟฟ้าแล้ว ส่วนเรื่อง warehouse หรือโกดังตอนนี้มีแล้ว สาม หลัง อนาคตจะมีการสร้าง warehouse เพิ่มอีก ยี่สิบห้า หลัง ทั้งขนาดเล็กและขนาดกลาง ส่วนเรื่องของการลงทุนที่จะเข้ามาใช้พื้นที่นิคมอุตสาหกรรมอุดรธานี ล่าสุดมีบริษัทจากประเทศเดนมาร์กมาติดต่อขอเช่าพื้นที่แล้ว และจะเซ็นสัญญากันในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอุตสาหกรรม ซี เอ็น ซี หรืออุตสาหกรรมโรงกลึงที่ผลิตชิ้นส่วนส่งออกต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีอีก สอง โรงงานจากประเทศจีนที่สนใจและอาจจะมีการเซ็นสัญญาต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยเช่นกัน ส่วนแวร์เฮาส์สามหลังที่สร้างเสร็จแล้วก็มีโรงงานติดต่อเช่าเพื่อเก็บสินค้าประเภทแป้งมัน น้ำตาลและผงชูรส อย่างไรก็ตามนายพิสิทธิ์ระบุว่าอยากให้ทางรัฐบาลช่วยสนับสนุนนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีในสี่เรื่อง คือปรับปรุงพัฒนาบริเวณทางแยกเข้านิคม การลากรางรถไฟเข้ามาในพื้นที่นิคม รองรับการขนส่งสินค้า เอ็น อี ซี สิทธิพิเศษ สิทธิประโยชน์ และขอสิทธิพิเศษเขตเศรษฐกิจชายแดนจากหนองคาย ให้ครอบคลุมมาถึงอุดรธานี ทั้งสี่เรื่องที่กล่าวมานั้นเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่อุดรธานีก็รับทราบแล้ว โอกาสนี้อยากฝากถึงประชาชนในท้องถิ่น ทั้งในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและใกล้เคียง ที่ต้องการทำงานว่าขอให้มีความเชื่อมั่น ว่าอย่างไรก็จะทำนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีให้เกิด และต้องเป็นนิคมอุตสาหกรรมสีเขียว ไม่สร้างผลกระทบให้กับชุมชน ที่สำคัญรถไฟจีนยังไงก็ต้องวิ่งผ่านนิคมอุดรธานีอยู่แล้ว ส่วนเรื่องรถไฟจากประเทศจีนที่จะมาถึงนครเวียงจันทร์จุดนี้นิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีก็เตรียมรองรับเรียบร้อยแล้ว ซึ่งรถไฟจะสามารถไปภาคใต้หรือท่าเรือแหลมฉบังก็ได้ แต่ปัญหาที่เห็นได้ชัดเจนตอนนี้คือขนาดของรางรถไฟที่ไม่เท่ากัน ประเด็นนี้ยังไม่ทราบว่าทางการไทยจะมีการแก้ปัญหาอย่างไร